สวัสดีนักศึกษาทุกคนครับ สำหรับวันนี้เป็นการเรียนรู้ในรายวิชากาญจนบุรีศึกษา เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับสไลด์ในครั้งนี้ นี่เป็นบทสุดท้ายที่นักศึกษาจะต้องเตรียมตัวในการทำข้อสอบปลายภาคด้วยนะครับ ดังนั้นนักศึกษาจะต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่บทเรื่องของท้องถิ่นศึกษา แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี โครงการพระราชดำริ และบทสุดท้าย เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนกาญจนบุรีครับ ต่อไปนี้ขอให้นักศึกษารับฟังคำบรรยายในบทที่ 6 อะไรคือเมกะโปรเจกต์ทวายนะครับสำหรับกาญจนบุรีเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าภูมิศาสตร์ของที่ตั้งในจังหวัดกาญจนบุรี เป็นเขตภูมิศาสตร์ที่มีลักษณะพิเศษคืออยู่ติดชายแดนประเทศเมียนมา ซึ่งการตั้ง ภูมิศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรีนั้นก่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ต่อไปนี้เราจะเห็นว่าทวายไม่ได้เป็นแค่เมืองเล็กๆของประเทศเมียนมา แต่กลายเป็นเมืองท่าสำคัญนะครับ เป็นยุทธศาสตร์ ที่สำคัญด้วยต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราจะทราบว่าทวายเมกะโปรเจกต์เป็นเรื่องของการนำเอายุทธศาสตร์ของเอเชียแปซิฟิก เนื่องมาจากว่าในอนาคตจะมีการพลิกโฉมการขนส่งนะครับในระบบของโลจิสติก โดยมีไทยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเป็นสะพานเชื่อมหรือแลนด์บริดจ์นะครับ ซึ่งทำให้สองฝั่งระหว่างฝั่งตะวันตกก็คือเมียนมานะครับ แล้วก็ลิงก์ผ่านตรงกลางคือประเทศไทยเข้าสู่ประเทศลาว กัมพูชา และเวียดนามต่อไป ก็คือการเชื่อมต่อระหว่างซีกตะวันตกกับซีกโลกตะวันออกนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า ประเทศไทยก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียมากที่สุดทั้งในเชิงภูมิศาสตร์ และก็เชิงเศรษฐกิจครับ ไทยได้อะไรจากโครงการนี้บ้าง แม้ไทยจะมีข้อเสียเปรียบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ความมั่นคงทางการเมืองนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจ แต่ก็ยังถือว่าได้เปรียบประเทศเพื่อนบ้านในหลาย ๆ เรื่อง เช่น เรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ แล้วก็เรื่องความสามารถในการพัฒนาศักยภาพในการประกอบการ แต่เราต้องมองว่าอุปสรรคที่เจอสำหรับประเทศไทยนั้น กับการจะเข้าร่วมโครงการเมกะโปรเจกต์ทวาย ก็คืออุปสรรคในเรื่องของการเงิน และอุปสรรคในเรื่องของโครงสร้างขั้นพื้นฐานที่เป็นโครงสร้างของวิศวกรรม และก็การก่อสร้างต่างๆ ซึ่งเราต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการ ดำเนินการเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นประเด็นที่ทุกๆภาคส่วนจะต้องเร่งจัดการเพื่อจะพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และระบบขนส่งโลจิสติกส์ของประเทศไทยให้ก้าวหน้าและเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ให้ได้ในที่สุดครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ปรากฏให้เราเห็นเกี่ยวกับการเชื่อมต่อไปที่ทวายนะครับ เห็นมุมขวา มุมซ้ายมือบนนะครับ ดาไวนะครับ ก็มีถนนเชื่อมต่อกับโลจิสติกนะครับ มาถึงประเทศไทยที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็มี2เส้นก็คือเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ มันก็เป็นเส้นที่แยกออกจากกัน โดยที่ประเทศไทยก็เป็น ศูนย์กลางนะครับในการทำการขนส่งนะครับ การเชื่อมต่อโทรคมนาคม การคมนาคมนะครับ ขนส่งของอาเซียน สำหรับการเตรียมความพร้อมนะครับ ก็สามารถคิดง่ายๆเลยครับว่าเริ่มจากศูนย์ยังไม่มีอะไรเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มต้นจากธุรกิจขนส่งนะครับ ที่จะต้องมองให้ออกว่าธุรกิจขนส่งนั้นจะต้องมี การสร้างโอกาสอะไรได้บ้างกับการทำธุรกิจนี้ ก็จะมีเรื่องของหลักๆ ก็คือธุรกิจบริการนะครับ ก็จะต้องมีการติดตามการเปลี่ยนแปลงของสายธุรกิจนั้นๆ พร้อมพัฒนาความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นเป็นหลักเลยอันแรกก็คือต้องเรียนรู้เรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อ เพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจ ซึ่งจะมาอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ เปิด AEC เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษก็มีจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่กาญจนบุรีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 10 เขตชายแดนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กาญจนบุรีเราก็เลยพูดเรื่องของชายแดน กับทวายเนาะ กาญจนบุรีกับทวาย แต่ที่อื่นก็มีนะครับ ในช่วงกลางปีคศ 2014 เป็นต้นมาเนี่ย รัฐบาลไทยกับเมียนมาก็ได้ทำการตกลงร่วมกันนะครับ โดยมีรัฐบาลญี่ปุ่นเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินเทคโนโลยีนะครับต่างๆ ร่วมในโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์ทวายนะครับ แล้วก็ มองว่ามันก็มีความสำเร็จนะครับที่จะเดินหน้าแล้วก็โอกาสสำเร็จที่จะเปิดอันนี้ ก็มีสูงมาก แล้วก็ มีการ สร้างนิคมอุตสาหกรรมนะครับที่ใช้แรงงานก็ เขาจะสร้างเป็นท่าเรือขนาดเล็กจำนวน2ท่าเรือนะครับ ก็เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กคลังเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ มีการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ระบบโทรคมนาคมที่อยู่อาศัย ก่อสร้างถนน2เลนไปยังชายแดนไทย ในขณะเดียวกันก็ในส่วนของไทยก็มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการเชื่อมโยง เส้นทางคมนาคมกับโครงการทวาย โดยการสร้างทางรถไฟสายกาญจนบุรีกรุงเทพแหลมฉบังสระแก้ว ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างไทยญี่ปุ่นก็หมายความว่าจะต่อไปจะมีเส้นทางรถไฟเนาะเชื่อมต่อลิงก์ไปถึงตะวันตกคือกาญจนบุรีใช่ไหมครับภายในประเทศก่อนเนาะแล้วก็ตะวันออกคือไปถึงสระแก้ว โครงการทวายนะครับโครงการนี้ให้ประโยชน์อะไร ก็จะพลิกโฉมเส้นทาง ขนส่งนะครับการลงทุนระดับโลก นะครับโดยที่ไทยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มากที่สุดทั้งในเชิงภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจนะครับภูมิศาสตร์ก็คือไทยจะได้เปรียบเรื่องของศูนย์กลางการขนส่งในกลุ่มภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเป็นทางลัดนะครับแล้วก็เป็นทางหลักด้วยนะครับของการคมนาคมเชื่อมต่อฝั่งทะเลจีนใต้สู่อันดามันและมหาสมุทรอินเดีย นะครับการขนส่งจากจีนนะครับหรือเอเชียตะวันออกก็จะสามารถข้ามผ่านไทยเข้าสู่ท่าเรือน้ำลึกทวายน้ำลึกได้ก็ลดระยะทางลงถึง 2,000 กิโลนะครับก็เปรียบได้กับ 3-5 วัน ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ ในแง่ของประเทศไทยเนาะก็จะสามารถพัฒนาเป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่การผลิตในภูมิภาค นะครับแล้วก็เป็นการพลิกโฉมเศรษฐกิจที่ทำให้ไทยสามารถผลักดัน บูรณาการห่วงโซ่ อื่นๆได้อย่างเช่นเรื่องของ 1. ทรัพยากรธรรมชาติ 2. การเก็บภาษี แล้วก็ 3 เรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษของไทยก็คือไทยได้ประโยชน์ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมและก็เศรษฐกิจนะครับ นอกจากนี้แล้ว ก็ยังทำให้ประเทศไทยเนี่ยโดดเด่นในเวทีอาเซียนนะครับ ก็เพราะเป็นศูนย์กลางใช่ไหมกับโปรเจกต์นี้แต่ว่าก็มีเรื่องที่ท้าทายนะครับก็คือเรื่องศักยภาพของผู้ประกอบการนะครับแล้วก็การพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานต่างๆ นะครับของทุกๆประเทศเลยในภูมิภาคว่า จะทำได้ไหมเนาะก็เป็นเรื่องท้าทายของผู้ประกอบการ นะครับ อย่างขีดความสามารถของการแข่งขัน นะครับมีมากน้อยเพียงใดกับการลงทุนไปกับโครงสร้างพื้นฐานที่มีมูลค่ามหาศาล นะครับอันนี้ก็ต้องมา ดีเบตกันใช่ไหมครับกับเรื่องของลงทุนไปแล้วได้คืนกลับมามากน้อยเพียงใดเนาะ คุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อุปสรรคปัจจุบันนี้จะเห็นว่า โครงสร้างพื้นฐานก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่มาก แล้วก็การติดต่อกับพม่าหรือเมียนมาเนี่ยก็ยังเป็นอุปสรรคอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อตกลง กฎระเบียบ ความซับซ้อนของการดำเนินการต่างๆ อุปสรรคการเงินนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการไทยรวมถึงภาครัฐควรต้องร่วมมือกัน นะครับ แล้วก็ปิดช่องโหว่จุดอ่อนนะครับ สร้างความเข้มแข็งขึ้นมา กลุ่มผู้ประกอบการสินค้าอุตสาหกรรมเกษตร กลุ่มขนส่ง กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกัน เช่นศูนย์กระจายสินค้า โกดังเก็บสินค้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่สามารถเริ่มวางแผนและก็เตรียมการ ได้ทันทีนะครับ ก็ สามารถที่จะสร้างมูลค่านะครับได้ แล้วก็หาพันธมิตรขนส่งในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการได้เปรียบกว่าคู่แข่งในประเทศอื่นๆนะครับ ธุรกิจบริการอื่นๆ ก็ต้องติดตามกันมาหลาย ๆ เรื่องนะครับ เช่น เป็นธุรกิจที่พัฒนาด้านของทักษะ ต่างๆเนาะ เป็นงานฝีมืออะไรพวกนี้ แล้วก็ต้องควบคู่ไปกับพวกด้านของ ทักษะด้านของการโรงแรม ร้านอาหารนะครับ แล้วก็การ สร้างพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ภัตตาคาร ห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมัน นะครับ หรือจุดบริการพักรถนะครับ ในจะพูดไปก็คือในเส้นทางระหว่างเดินทางของทวายมา กาญจนบุรีเนี่ย สิ่งนี้มันจะมีต่อไปที่เป็นประโยชน์ก็คือนี่แหละ ที่พัก โรงแรม ร้านอาหารถูกไหมฮะห้างสรรพสินค้าระหว่างทางก็ได้ เนาะทำให้คนอยากจะไปทวายก็ไปแวะห้างนั้นห้างนี้อะไรอย่างเงี้ยปั๊มน้ำมันจุดพักรถพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องสร้างต่อไปหลังจากมีถนนที่สำเร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับประโยชน์ก็มีทั้งไทยเนาะประเทศไทย จากสิ่งต่างๆที่จะก่อสร้างขึ้นมาได้พวกนี้แหละ แล้วก็ ยังมีทางพม่า นะครับ ก็สามารถเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้อย่างเช่น อาจจะเป็นการจัดจ้างแรงงาน จัดจ้าง พนักงานใช่ไหมครับ หรือทักษะงานฝีมือ ใช่ไหมครับ พวกนี้ต่างๆก็ใช้จากชาวพม่าได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพเหมือนเมื่อกี้แหละ เป็นการกระจายตัวของระบบโลจิสติกไปยังที่ต่างๆเนาะ จากทวายก็ไปต่ออินเดียไปทางยุโรป ถูกไหมครับ ถ้าจากกรุงเทพไปเวียดนามก็กระจายไปที่จีนญี่ปุ่นต่อไปพวกนี้ครับ ไข่จุดปะเนี่ยข้างล่างเนี่ยจุดปะไข่ปลาคือตอนแรกสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางอยู่เนาะก็ กระจายคล้ายๆกับตอนนี้ที่จะเอากรุงเทพเป็นศูนย์กลางนะครับถ้าเปิดมีโครงการทวายสำเร็จ อันนี้สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางอยู่ก็กระจายขึ้นไปประเทศเขาก็ร่ำรวยจากเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน แต่ถามว่ามันก็ไกลกว่าเดิมถูกป่ะถ้าเอากรุงเทพเป็นศูนย์กลางก็จะใกล้ขึ้น นี่ก็จะคล้ายๆกันเมื่อกี้ กรุงเทพทวายแค่132โลไม่ไกลเนาะ แล้วกรุงเทพ เมืองกาญก็100กว่าโลเนาะ กรุงเทพมาเมืองกาญ100กว่าโลเมืองกาญไปทวายอีก100กว่าโลก็ประมาณรวมๆแล้ว300โล ก็ไม่ได้ไกลก็เหมือนเมืองกาญไป หัวหินอย่างเงี้ยนะครับ300โลประมาณเนี้ย นะครับ นี่ก็จะเป็นเส้น ระบบขนส่ง ในอนาคตต่อไปก็จะมีหลายสายหลายเส้นทาง โครงการทวายน้ำลึกนะคะเป็นโครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษทวายเป็นโครงการ ท่าเรือน้ำลึกนะครับเป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในพม่านะครับมีมูลค่ามากกว่า 300,000 ล้านบาทในหลายๆประเทศก็จับตามองอยู่นะครับถึงประโยชน์อันมหาศาลของโปรเจกต์นี้ สำหรับประเทศไทยก็ มองว่าท่าเรือน้ำลึกทวายก็จะเป็นประตูเศรษฐกิจใหม่ซึ่งเชื่อมระหว่างท่าเรือน้ำลึกทวายกับท่าเรือแหลมฉบัง จึงเกิดเป็นแผนพัฒนาโครงสร้างนี้นะครับ ในฝั่งไทยก็จะรองรับ โครงการของทวายมากมายโดยเฉพาะโครงการเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางถนนนะครับ แหลมฉบังนะสารู้จักเนาะก็คือฝั่งตะวันออกก็คือชลบุรีเนาะ ถนนก็ เราก็สร้างไปแล้วเนาะในส่วนหนึ่ง อันนี้ขอเข้ามาพูดเรื่องถนนระยะแรกก่อนว่ามีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะครับเรื่องของ ทางหลวง นะครับถนนทางหลวงกาญจนบุรีชายแดนไทยพม่าบ้านพุน้ำร้อนนั่นเองนะครับ ก็มีอยู่แล้วก็ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ ชายแดนไทยบ้านพุน้ำร้อนจนถึงตัวเมืองกาญจนบุรีก็คือบริเวณทางเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีเนี่ยเหมาะ เลี่ยงเมืองอ่ะบายพาสอ่ะใช่ไหมที่เราใช้กันอยู่เส้นที่เราจะไปทางโรบินสันอ่ะใช่ไหม ก็ ปรับปรุงแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับช่วงก่อนหน้านี้ก็จำได้ไหมว่ามันมีการสร้างถนน นะครับจาก2เลนเป็น4เลนนะครับ6เลนแล้วมั้งนะทุกวันนี้6เลน แล้วก็ ตอนนี้ก็คือพยายามสร้างโครงการต่อไปคือก่อสร้างมอเตอร์เวย์ตรงหนองขาว ก็มีการสร้างโครงการมอเตอร์เวย์เนาะระหว่างเมืองและ รองรับเส้น ไปโรบินสันเสร็จก็เลี้ยวซ้ายไปหนองขาวใช่ไหม จากบายพาสเนาะเลี้ยวซ้ายไปหนองขาวพอไปหนองขาวก็จะเจอเส้นมอเตอร์เวย์ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 59 ก็สร้างระยะทาง 96 กิโลเมตร เริ่มต้นจากจุดเชื่อมต่อถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ก็คือนนทบุรี ตอนนั้นเรียกว่าบางใหญ่นะครับ เขาเรียกสั้นว่าบางใหญ่ ก็จะผ่านนครปฐมราชบุรีมาสิ้นสุดที่กาญจนบุรี ก็เป็นการรองรับเส้นทางขนส่ง เรียกว่า เส้นมอเตอร์เวย์ก็เสียตังค์แหละนะครับ แต่ว่าก็รวดเร็วไม่มีไฟแดง ไปกันอย่างเร็วนะครับ ตรงนี้ ก็ มันก็จะเป็นเส้นทางที่ไปถึงตะวันออกกับตะวันตกเชื่อมต่อกัน เนาะต่อไปก็จะเชื่อมต่อระหว่าง เมียนมาไทยแล้วก็เขมรกัมพูชาได้ด้วยเนาะก็เชื่อมต่อเป็นเส้นทางท่าเรือ น้ำลึกทวายในอนาคต ระยะที่ 3 ก็จะเป็นการสร้างปี 61 นะครับ ก็เริ่มสร้างต่อนะครับ จากบางใหญ่กาญจนบุรีก็เริ่ม ต้องสิ้นสุดลงไปที่ชายแดนไทยเมียนมา ก็เป็นเส้นทางขนาดพิเศษด้วยนะ 4 ช่องจราจร ระยะทาง 70 กิโลเมตรนะครับ 10,000 ล้านบาทวงเงินลงทุน ก็ตอนนี้ต้องพับพวกนี้ไปหมดเลยเนาะ พับโปรเจกต์เพราะว่าก็มีทั้งเรื่องอื่นเข้ามาแทรก แล้วก็เรื่องใหญ่สุดที่ทำให้เราไม่สามารถสร้างถนนพวกนี้ได้เลยช่วงนี้ก็คือเรื่องของ โรคระบาดโควิดนะครับ อันนี้ก็ ที่ทวายก็แบบเนี้ย จับปลาได้ประมง นะครับพวกนี้ ภาพเหล่านี้ ภาพแบบนี้ที่ทวายนั้นเลยดูไปก่อน นะฮะ เนี่ยภาพแบบที่ทวาย นักเรียนไปเรียนหนังสือขับจักรยาน จากภาพเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ เราจะมี เรื่องหนึ่งที่เป็นข้อคิดนะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์ทวายก็คือณวันนี้เรามองไปเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลัก นะครับ แต่มิติในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของผู้คนก็ไม่ได้ถูกนำเสนอ ก็มองแต่เรื่องตัวเม็ดเงินนะครับ เป็นข้อคิดนะว่าภาพอย่างนี้ต่อไปมันจะไม่มีนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณ ท่าเรือน้ำลึกทวาย แน่นอนเขาก็ต้องปล่อยพวกมลพิษ ใช่ไหมครับ สารเคมีอะไรพวกนี้ ขึ้นสู่อากาศแล้วก็ลงสู่ทะเลใช่ไหมเพราะฉะนั้น การจะใช้ทะเลเพื่อเล่นเพื่อพักผ่อน เพื่อ ให้เด็กๆเป็นสถานที่เล่นน้ำได้เงี้ยก็คงต่อไปก็คงไม่ได้ มันก็หายไปวิถีชีวิตคนก็จะหายไป เนาะเพราะมันถูกเรื่องของอุตสาหกรรมเข้ามาแทนที่อ่ะ ก็ ความสัมพันธ์ของชุมชนกับความเจริญด้านเศรษฐกิจอ่ะ มันควรต้องไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ อย่างโครงการมาบตาพุด นะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งของประเทศไทยเนาะ ว่าถ้าเกิด เป็นเช่นนั้นอีก มันก็จะเหมือนกับ ทวายนะครับที่ต่อไป อาจจะเป็นแบบเดียวกับมาบตาพุด นะครับที่เกิดอุตสาหกรรมขึ้นมาแล้วทุกวันนี้ก็คือเสื่อมโทรม สิ่งแวดล้อมถูกทำลายนะครับแล้วก็ ไม่อาจจะฟื้นฟูกลับมาได้ภายในวันสองวันเนาะต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีนะครับ สิ่งเหล่านี้จะหลงเหลือไหม หลังจากมีนิคมอุตสาหกรรมขึ้น ความเป็นจริงคือทวายโปรเจกต์เนี่ยก็เป็นโครงการท่าเรือน้ำลึก นะครับ แล้วก็ มีหลายอย่างที่ส่งผลกระทบต่อทวายเช่นโครงการท่าเรือน้ำลึก ก็จะมีทั้งโรงงานเหล็ก โรงงานปุ๋ย โรงไฟฟ้าถ่านหินโรงแยกก๊าซ อุตสาหกรรมยานยนต์ นะครับ ท่อส่งน้ำมันส่งก๊าซ จะมีแหล่งศูนย์การค้าศูนย์การท่องเที่ยวรีสอร์ท นะครับแล้วก็โครงการนี้ก็ จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าความเจริญมันเข้ามาก็จะมีพวกนี้เกิดขึ้นมาใช่ไหมครับ จากภาพพวกนี้ที่มีอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่น่าจะเหลือ สิ่งเหล่านี้นะเพราะว่าถูกทำลายเนาะ จากอุตสาหกรรมที่จะเกิด ภาพนี้ก็จะเปลี่ยนไป ข้อคิดที่ได้จาก โปรเจกต์อันนี้นะครับ <coughs> ก็จะเห็นว่าทั้งหมดที่กล่าวไปแล้วข้างต้นเนี่ยก็มองแล้วว่ามันจะเข้ามาลุกราน นะครับกับสิ่งที่มีค่าที่เคยมีอยู่แล้วก็จะต้องหายไป ทวายก็อาจจะเป็นเรื่องแค่เรื่องเล่าเนาะว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะมันสวยงามยังไงมันมีธรรมชาติยังไงนะครับ แล้วก็การเดินทางไปพม่านะครับมันก็ยังไม่ค่อยสะดวกก็ต้องต่อรถหลายต่อความเจริญยังไม่ค่อยเข้าถึงนัก ตรงนี้มันอาจจะเป็นคุณสมบัติ ที่ช่วยรักษาทวายไว้นะครับ หากคิดเรื่องการเดินทางที่เป็นไปด้วยความเจริญ ก็อาจจะทำให้ มีนายทุนเข้าไปลงทุน ก็ส่งผลให้แบบ ทวายก็ หายไปเนาะความเป็นทวายแบบดั้งเดิมก็หายไปใช่ไหมเพราะความเจริญมันเข้าถึง นะครับ แบบนี้ที่ปรากฏ นะครับก็สวยงามน่ารักดีนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าไทยกับพม่าก็พยายามจะ ช่วยกันนะครับแม้ว่าท่าทีญี่ปุ่นกับจีนจะเข้ามาลงทุนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะเข้ามาลงทุนหรือไม่นะครับ แต่ก็ อนาคตของทวายก็ยังมองว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยแน่นอน ค่อนข้างสูงเพราะมันลงทุนมหาศาลนะครับ นี่จาก บ้านพุน้ำร้อนไปท่าเรือทวายน้ำลึกเนาะเชื่อมต่อตะวันออกท่าเรือแหลมฉบังก็มีทั้งทางเรือทาง บกก็เป็นรถไฟ ภาพนี้ก็เป็นภาพ ท่าเรือน้ำลึก ที่วาดเอาไว้เนาะก็ดูถึงความเจริญเข้ามาทั้งหมดเลย นะครับ ก็คงไม่มีที่เล่น ชายฝั่งให้กับเด็ก เรือประมงมาจอดเทียบท่าอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะมีนะครับ ถ้าเกิดโปรเจกต์ทวาย สำเร็จ ภาพแบบนี้ก็คงเป็นแค่เรื่องเล่าต่อไปนะครับในอนาคต โอเคครับสำหรับ การเรียนในครั้งนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้เนาะในรายวิชากาญจนบุรีศึกษาตลอดทั้งเทอมนี้ที่ เราต้องเรียนแบบออนไลน์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ มาจนถึงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ก็ขอให้เก็บข้อมูลนะครับในการสอนทั้งที่เป็นแบบการสอนสดแล้วก็การสอนแบบเป็นคลิปวิดีโอนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ข้อมูลเก็บไปเพื่อไว้ทำข้อสอบปลายภาคที่จะถึง นะครับขอเตือนเรื่องของการทำโปรเจกต์ด้วยเนาะว่าอย่าลืมทำแล้วก็ ส่งให้ทันเวลานะครับที่กำหนดเท่านั้น อย่าลืมเนาะเขียนอ้างอิง ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ในงานของโปรเจกต์ของเรานะครับ นั่นคืองานชิ้นสุดท้าย หากนักศึกษาคนใดนะครับ มีเรื่องสงสัยก็สอบถามอาจารย์มาได้ทางไลน์นะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตในการเรียน นะครับ ขอให้ก้าวหน้าในหน้าที่ของตัวเองต่อไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ